ค่ะสวัสดีค่ะย่ามาผัดเห็ด ย่าใส่เห็ดไปแล้วอ่ะ เห็ดผึ้งหลวงมั่งย่าซื้อมาสามสิบบาท จะผัดกับกระเทียมแล้วก็ใส่ถั่ว ไม่ใส่หมูเท่าไหร่อ่ะใส่กากหมูไปหน่อยเดียว ย่าก็หั่นถั่วไว้แล้วเนี่ย ผัดจืดๆน่ะ ย่า ทอดมันไว้สามสี่ชิ้นแล้ว ต้องทำให้เห็ดสุกอีกหน่อย ต้องใส่เห็ดไปทีแรกย่าว่าจะไม่ถ่ายคลิปไง เออ ทำกับข้าวแล้วก็ถ่ายซะหน่อย อืมผัดจืดๆเนี่ยเดี๋ยวปรุงรสก่อน ต้องให้เห็ดสุก ใส่มีซุปคนอครึ่งก้อนมะใส่ซุปคนอน่ะ ครึ่งก้อน ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ชูรสหน่อยละกัน น้ำมันหอยไม่มี ก็ไม่ต้องใส่มัน ใส่น้ำปลาหน่อย ไม่ได้ออกไปซื้อ หน้าปากซอย พอแล้วใส่น้ำปลาเยอะเดี๋ยวเค็ม ย่าก็ไม่ชอบเค็ม ใส่น้ำตาลหน่อยยังไม่ใส่น้ำตาล ต้องผัดเห็ดให้สุกแล้วก็ใส่ ค่อยใส่เอ ใส่ถั่วฝักยาว กำหนึ่งสิบบาทเห็ดนี่สามสิบ เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวชิมกัน อืมใช้ได้ละ ไม่ต้องเค็มเยอะอ่ะเค็มเยอะแล้วเดี๋ยวกินไม่ได้ เห็ดยังไม่สุกต้องเอาเห็ดอีกหน่อย หั่นหมูว่าจะผัดหมู กระเทียมพริกไทยให้หลาน อืม ผัดให้เขาจานเล็กเดียวเองอันนี้เรากิน กินไม่หมดหรอกเนี่ยกินพรุ่งนี้ก็กินเช้าพวกนี้แต่พรุ่งนี้ย่าไปหาหมอไง อืม ให้เห็ดสุกอีกหน่อย ตั้งใจจะไม่ถ่ายคลิปมาแต่เออถ่ายไว้เถอะเดี๋ยวเผื่อไม่มีคลิปลง อืมอันนี้ก็ผัดเห็ดก็ น่ากินอยู่ ใส่ไข่ซะหน่อยก็ดีเหมือนกัน ของพวกนี้มันมีซื้อเตรียมไว้แล้วไง ใส่ไข่ให้มันจับหน่อย ใส่ไข่สองใบเลย แตกให้มัน แตกให้มันนั่นน่ะ แล้วเดี๋ยวพอนั่นแหละสุกแล้วเราค่อยตัก แก๊สไม่ค่อยแรงไง หัวแก๊สนี้เขาไม่ค่อยแรง ให้ไข่สุกก่อนเดี๋ยวค่อยกลับใส่มา ได้ จะใส่ถั่วเลย ถั่วฝักยาวสิบบาทเนี่ยถูกเนี่ยรถ รถมาขาย พักนี้ย่าผัดกินจืดๆแล้วเพราะว่า น้ำตาลมันขึ้นไง หัวน้ำเขาก็ ไหลตลอดเวลาปิดไม่ค่อยจะอยู่ โอ้น่ากินอยู่นะ อืมถั่วสุกก็ใช้ได้แล้ว ไม่รู้เห็ดสุกหรือยังเดี๋ยวชิมเห็ดก่อน หั่นเห็ดชิ้นใหญ่ด้วย อืมต้องอีกแป๊บ เห็ดยังไม่ค่อยระอุ หั่นเห็ดชิ้นใหญ่ไปหน่อย พริกไทยไม่มีอ่ะ ไม่ได้ซื้อพริกไทยมาเก็บไว้ ก็ไม่ต้องใส่ ใส่พริกไทยหน่อยก็จะกลิ่นพริกไทยมันก็จะออก ต้องผัดให้เห็ดสุกอีกหน่อย เห็ดไม่ค่อยสุก ย่าหั่นชิ้นใหญ่เกินไป เดี๋ยวเอากระทะนี้ทำหมูให้หลาน ย่าทำกับข้าวย่าไม่ค่อยได้เตรียมของไว้ก่อนหรอก นึกอยากทำก็ ทำเลย เพราะย่าเป็นคนติดหนังไง เอาดูหนังดูอะไรแล้วนึกอยากทำกับข้าวกินก็ทำเลย ก็คงสุกแล้วไปใส่จาน เดี๋ยวจานก่อนปิดแก๊สแล้วสุกแล้ว จานใหญ่แล้วก้านเอาถาดเลยดีกว่า อืม ถาดนะมันจะง่ายดี เนี่ยเอาถาดเลยถาดใหญ่เลย มันไม่หกดีถ้าจานมันจะล้นหก เพราะว่า เรากินคนเดียวอ่ะ มีส้มตำซะหน่อยนะ เออวันนี้อยากกินส้มตำไทยอ่ะ ส้มตำไทยใส่ปูอ่ะแต่มันไม่มีแม่ค้าแถวนี้ไม่มีใครขายส้มตำ อยากกินส้มตำไทย ใส่ปูหน่อยแล้วก็จะอร่อย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยใส่ถาดเต็มถาดเลยอ่ะกินคงไม่หมดหรอกคนเดียว เออวันนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ